สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณพิชญา หนูพุ่มรหัส ศูนย์สองศูนย์ สาขาวิชาการประถมศึกษาชั้นปีที่สามค่ะ วันนี้จะมานำเสนอศิลปะสร้างสรรค์ การทำโมบายจากจานกระดาษค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปสร้างสรรค์ผลงานศิลปะกันค่ะ ซึ่งผลงานศิลปะที่เราจะพาทุกคนทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นศิลปะที่ง่ายๆค่ะ น้องๆหนูๆก็สามารถทำตามกันได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ผลงานศิลปะของเราเนี่ยสามารถนำไปเป็นสิ่งของตกแต่งบ้านได้ด้วยค่ะ ค่ะ และสิ่งที่เราจะพาทุกคนทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือโมบายจากจานกระดาษนั่นเองค่ะอ่าทุกคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าโมบายจากจานกระดาษเนี่ยต้องทำยังไงแล้วก็ต้องใช้อะไรในการทำบ้างนะคะ ถ้าทุกคนสงสัยนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีจานกระดาษค่ะ จานสี พู่กัน ไม้บรรทัด คัตเตอร์ ที่เจาะกระดาษ กาว กระดาษสี สีโปสเตอร์ เชือก และสำลีสำหรับตกแต่งค่ะ
ค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ คือเราจะต้องทำเจ้าจานกระดาษนี้นะคะ ให้เป็นครึ่งวงกลมค่ะ โดยเราจะพับครึ่งจานกระดาษนะคะ จากนั้นใช้คัตเตอร์กรีดค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราได้จานกระดาษที่เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาระบายสีลงบนจานกระดาษของเรากันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำเป็นรูปสายรุ้งให้ทุกคนดูกันค่ะ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะทำเป็นรูปอื่นลายอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่จินตนาการของทุกๆคนเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็ระบายสีจานกระดาษของเราเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราได้จานกระดาษที่ระบายสีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตกแต่งกันค่ะ ค่ะ ซึ่งเราจะตกแต่งโดยเราจะนำกระดาษนะคะ มาติดกับตัวจานกระดาษของเราให้เป็นโมบายค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็เลือกใช้กระดาษเป็นสีสายรุ้งค่ะ ให้เป็นตามสีที่เราระบายกับจานกระดาษนะคะ แล้วก็ของที่เราจะมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมี สำลีค่ะ วันนี้เราจะใช้สำลีเป็นก้อนเมฆนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนที่ทำเป็นรูปแบบอื่นนะคะ ก็สามารถเลือกสีกระดาษที่เราจะนำมาติดนะคะ หรือว่าเลือกวัสดุที่เราจะนำมาตกแต่งเองได้เลยค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ทำเสร็จกันไปแล้วนะคะ กับโมบายจากจานกระดาษของเราค่ะ ในวันนี้ที่เราทำนะคะก็จะเป็นโมบายสายรุ้งนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่เราจะนำไปแขวนได้นะคะ ก็คือเราจะต้องเจาะรูตรงกลางค่ะ ตรงกลางด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะเจาะรูหนึ่งรูนะคะ เราจะใช้เป็นตาไก่ในการเจาะรูค่ะ เพื่อนำเชือกนะคะมาผูกไว้นะคะ แล้วก็นำไปห้อยที่สถานที่ต่างๆ ที่เราต้องการจะนำโมบายนี้ไปไว้เลยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการทำโมบายจากจานกระดาษค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนทำง่ายกันใช่ไหมคะ ถ้าทำง่ายทุกคนก็อย่าลืมนำไปทำตามกันด้วยนะคะ เราจะได้มีโมบายสวยๆเก๋ๆมาประดับตกแต่งบ้านของเรากันค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า รับรองว่าจะต้องมีอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ